ครับ สวัสดีครับ มาพบกับช่องรถไถคนจนอีกแล้วนะครับ วันนี้มาอยู่กันกับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่ง นะครับ วันนี้อัปเดตตอนเช้าๆเลยนะครับ ประมาณหกโมงกว่าๆเกือบเจ็ดโมงเช้านะครับ ฝนก็ทำท่าจะตกลินลินลินอยู่นะครับ ท้องฟ้าก็มืดครึ้มนะครับ เป็นธรรมดานะครับเนาะหน้าฝนนะครับ พายุเข้านะครับ วันนี้อัปเดตวันที่ สิบเก้า กันยายนนะครับ เวลาประมาณหกโมงกว่าๆเกือบเจ็ดโมงนะครับไปมาดูร้านทวีชัยกันว่ามีสินค้าอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับ มาเปิดหัวกันด้วย อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ พัดนะครับ ตัวนี้สภาพน่าจะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ เครื่องสวยๆนะครับ ผิวขาวๆนะครับ อาร์คเอิร์กไม่เคยได้ถอดได้รื้อนะครับ ปั๊มเปิมไม่เคยได้แกะนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ขายหาอยู่นะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ พัดนะครับ สวยๆเลยนะครับ มาพร้อมกับโครงมุ้ยเล้งบางนานะครับ โครงก็ยังใหม่อยู่เลยนะครับ สภาพโครงสวยๆเลยนะครับ โครงมุ้ยเล้งบางนานะครับ ยังทองอยู่เลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ มุ้ยเล้งบางนา อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ พัดนะครับ สภาพสวยๆนะครับ เครื่องนิ่มๆเลยนะครับ เครื่องไม่เคยได้เปิดได้รื้อนะครับ สนใจนะครับ ใครสนใจนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ พัดนะครับ เครื่องไม่เคยได้เปิดได้รื้อจริงนะครับ ซินข้องข้อเหวี่ยงไม่มีรั่วนะครับ ไม่นิ่มเลยนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ท่อยังดำอยู่เลยนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ พัดนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน บาทนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ พัดนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ถ้าติดตามมาในช่องรถไถคนจนนะครับ ลดทันทีนะครับ เหลืออยู่ที่ สามหมื่นสามพัน นะครับ สภาพสวยๆนะครับ โครงมุ้ยเล้งบางนานะครับ สภาพสวยๆ โครงเดิมๆใหม่ๆเลยนะครับ ล่องสียังติดอยู่เลยนะครับ โครงเดิมๆสวยๆนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สนอกสนใจนะครับ มาดูชมได้เลยนะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ หรือจะแยกเครื่องแยกโครงได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นโครงหลุดจำนะครับ หลุดจำนำนะครับ หลุดมาแล้วนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ พัดนะครับ สภาพสวยๆนะครับ พร้อมกับโครงมุ้ยเล้งบางนานะครับ มาดูตัวต่อไปนะครับ ยันสายยันมาเข้าแล้วนะครับ ยันมาเข้ามาแล้วนะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ ตัวนี้จะเป็น วาย เอ็ม กองทอง หนึ่งร้อยสิบห้า มือหมุนหน้านะครับ สภาพสวยๆนะครับ ตัวนี้เครื่องในนิ่มเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ ยันมา วาย เอ็ม กองทอง หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ มีเข้ามาสองตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นยันมา วาย เอ็ม กองทอง หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ สนอกสนใจนะครับมาดูได้เลยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับยันมาเข้าแล้วนะครับยันมา วาย เอ็ม กองทองหนึ่งร้อยสิบห้านะครับ สนอกสนใจนะครับหรือจะเป็นในด้านคูโบต้า อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ พัดนะครับสภาพสวยๆเดิมๆนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องหลุดจำนำนะครับหรือพูดกันง่ายๆคือเครื่องยึดแหละนะครับเนาะ สภาพสวยๆเลยนะครับเครื่องไม่เคยได้เปิดได้รื้อนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ พัดนะครับ สายสิญจน์ยังติดเต็มอยู่เลยนะครับสนอกสนใจนะครับท่านใดจะหาซื้อเครื่องซื้อโครงไว้ดึงน้ำนะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับ มาดูได้เลยนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ พัดนะครับเข้ามาแล้วนะครับ ยันมาก็เข้าแล้วนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็เข้าแล้วนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่ง นะครับอยู่จังหวัด กำแพงเพชรนะครับอำเภอไทรงามนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องคูโบต้า อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับเครื่องบิวนะครับบิวเปลี่ยนปอกเปลี่ยนแหวนเป็นลูกนะครับตัวนี้ในนิ่มเลยนะครับไฟเฟยติดหมดทุกดวงนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับถ้าติดตามมาในช่องรถไถคนจนนะครับมีส่วนลดทันทีนะครับกรุณาบอกด้วยนะครับว่าติดตามมาจากช่องรถไถคนจนนะครับ ตัวนี้จะเป็นคูโบต้า อาร์ ที หนึ่งร้อย พัดนะครับ คูโบต้า อาร์ ที หนึ่งร้อย พัดนะครับสภาพเดิมๆสวยๆเลยนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ สนอกสนใจนะครับมาดูชมได้เลยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับสายยันมาสายคูโบต้าไม่ควรพลาดนะครับ เครื่องโค้งยังเครื่องโค้งยังมีให้เลือกให้ชมอีกเยอะเลยนะครับ สนอกสนใจสินค้าตัวไหนโทรสอบถามได้เลยนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่ง นะครับ หลายๆท่านน้ำบางที่ก็เริ่มยุบกันแล้วนะครับ แต่ช่างชัยนี่ก็ไหลเต็มไปหมดนะครับเนาะ ดึงมาตลอดนะครับแต่คิดว่าถ้าดึงไม่ไหวก็ต้องปล่อยทิ้งกันแล้วล่ะครับเนาะ เพราะไม่ไหวน้ำมันก็แพงนะครับสนอกสนใจนะครับเครื่องโครงไว้ดูดึงน้ำนะครับน้ำมันแพงแต่เครื่องร้าน ทวีชัยเจริญยนต์ไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ มาดูชมได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นคูโบต้า อี ที เก้าสิบห้า นะครับเครื่องเดิมๆนิ่มๆนะครับตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นคูโบต้า อี ที แปดสิบ นะครับเครื่องเดิมๆนะครับในนิ่มๆนะครับตัวละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ สนอกสนใจนะครับจะเป็นคูโบต้า อี ที เก้าสิบห้า อี ที แปดสิบ อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับ อี ที หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์นะครับยังมีสินค้าให้เลือกให้ชมอีกเยอะแยะเลยนะครับ ฝากร้านเล็กๆไว้ด้วยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องคูโบต้า อี ที เก้าห้า ตัวนูนนะครับสภาพสวยๆเสียงนิ่มๆเลยนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคูโบต้า อี ที เก้าห้า ตัวนูนนะครับสภาพสวยๆนะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ สนอกสนใจมาดูชมได้เลยนะครับ ไงก็ฝากร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ในด้านรถไถนะครับรถไถตัวนี้ยังอยู่นะครับ แอร์ วัน นะครับ แอร์ วัน ยี่สิบแรงนะครับรถประกอบนอกนะครับ สภาพสวยๆนะครับพร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เมื่อวานนี้ก็ว่าจะอัปเดตตอนเย็นๆให้ดูแล้วล่ะครับพอดีกลับมืดนะครับ ไปญาติยาวนครสวรรค์นะครับไปส่งลูกค้านะครับ ก็เลยกลับมืดเลยไม่ได้อัปเดตให้ดูนะครับวันนี้ก็อัพเลยอัปเดตตอนเช้าๆให้ดูนะครับ ตัวนี้ แอร์ วัน ยี่สิบ แรงนะครับมาพร้อมกับอุปกรณ์ตัดหญ้านะครับเข้าไร่เข้านาเข้าสวนนะครับสวยๆเลยนะครับพร้อมใช้งานนะครับตัวนี้อยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถูกกว่ามอไซค์เยอะเลยนะครับ รถไถ แอร์ วัน นะครับยี่สิบแรงนะครับ มีสโลยอยปรุงยอยปั่นพร้อมนะครับสนอกสนใจมาดูชมได้เลยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ สินค้ามีให้เลือกให้ชมอีกเยอะเลยนะครับหลายๆท่านโทรถามบอกว่าช่างชัยมียันมาบ้างไหมนะครับยันมาเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้นะครับ สายยันมาสายคูโบต้านะครับรีบๆเลยนะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ โครงมุยเล้งบางนาตัวนี้สวยเลยนะครับเป็นโครงหลุดจำนะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับเสียงในนี้นิ่มเลยนะครับไปดูตัวต่อไปนะครับตัวนี้จะเป็นคูโบต้า อี ที เก้าห้า นะครับสภาพเดิมๆนะครับตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับมาพร้อมกับโครงทะเลทองหางปีกนะครับตัวนี้อยู่ที่ แปดพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับ เดิมๆนะครับเห็นสภาพแบบนี้ในนิ่มเลยนะครับตัวละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับมาพร้อมกับโครงกระทิงเหล็กหางปีกนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องคูโบต้า อี ที เก้าห้า นะครับเครื่องเดิมๆนะครับอาร์คเอิร์กไม่เคยได้ถอดได้รื้อนะครับหาเครื่องเดิมๆอย่างนี้หายากนะครับ ส่วนมากก็จะเจอแต่เครื่องทำสีนะครับถ้าทำสีทั้งใจทำสีคือผ่าเช็คใหม่เปลี่ยนปลอกเปลี่ยนแหวนเป็นลูกนะครับถ้าตัวไหนเดิมนิ่มๆเลยนะครับช่างใจก็ขายตามสภาพนะครับตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับราคาที่เปิดไปนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับมีส่วนลดทันทีนะครับถ้าติดตามมาจากช่องรถไถคนจนนะครับตัวนี้จะเป็นโครงช้างเหล็กนะครับช้างเหล็กหางโป่งนะครับตัวนี้อยู่ที่ เก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็น ที เอฟ แปดห้า เจ้าโลกนะครับที่ช่างชัยกับพี่สันติดให้ดูนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เห็นสภาพแบบนี้ ในนิ่มเลยนะครับ ราคา หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงช้างสยามหางปีกนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นคูโบต้า อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่สิบ พัทนะครับสวยๆนะครับที่ช่างชัยบอกว่าใหม่กว่านี้ก็อยู่ในกล่องแล้วนะครับ สวยๆเลยนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่สิบ พัทนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับมาพร้อมกับโครงจักรเพชร แอล พี หนึ่งศูนย์สอง นะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ เนี่ยครับตัวนี้ที่ผมไปส่งที่นครสวรรค์นะครับ เครื่อง อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงจักรเพชร แอล พี หนึ่งศูนย์สอง นะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับสภาพสวยๆนะครับมาดูด้านหน้ากันนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องคูโบต้า อี ที เก้าสิบห้า นะครับเป็นเครื่องบิวนะครับบิวเปลี่ยนปลอกเปลี่ยนแหวนเป็นลูกนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องคูโบต้า อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับเครื่องบิวนะครับเปลี่ยนปลอกเปลี่ยนแหวนเป็นลูกนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงช้างสยามนะครับ โครงช้างสยามหางปีกนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ หลายท่านบอกเอ๊ะทำไมวันนี้พี่ชัยพูดเร็วจังเลยนะครับ ก็ต้องเร็วหน่อยละครับมันมืดมาแล้วนะครับ เมื่อคืนเมื่อคืนไม่ตกนะครับจะมาเล่นตอนเช้าอีกแล้วนะครับตั้งใจนอนอยู่โอ้วันนี้บรรยากาศปลอดโปร่งนะครับแต่ที่ไหนได้นะครับตกอีกแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงช้างสยามหางปีกนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องคูโบต้า อี ที เก้าสิบห้า นะครับเครื่องสภาพสวยๆเดิมๆนะครับตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับมาพร้อมกับโครงช้างเหล็กนะครับช้างเหล็กหางโป่งนะครับสภาพสวยๆนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ เก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องคูโบต้า อี ที เก้าสิบห้า นะครับเครื่องเดิมๆนะครับในนิ่มๆนะครับตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ มาพร้อมกับโครงสิงสยามหางปีกนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นแรงใจทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับวันนี้อัปเดตวันที่ สิบเก้า กันยายนนะครับเวลาประมาณหกโมงกว่าๆเกือบเจ็ดโมงเช้านะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงมุยเล้งบางนานะครับสภาพสวยๆนะครับโครงสวยจริงๆนะครับ รูเลินหนาตึ๊บเลยนะครับ วินวนหนานะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับมาพร้อมกับเครื่องคูโบต้า อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับ อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับเปลี่ยนปลอกเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนลูกนะครับในนิ่มๆนะครับตัวละ สองหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงลุ่งเพชรนะครับโครงลุ่งเพชร สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ มาพร้อมกับเครื่องคูโบต้า อาร์ ที เก้าสิบ พัทนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆนะครับ ตาโปนนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโครงมุยเล้งบางนานะครับ โครงมุยเล้งบางนาสวยๆเยอะเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ มาพร้อมกับเครื่องคูโบต้า อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับ สวยๆเลยนะครับ เปลี่ยนปลอกเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนลูกนะครับ ตัวละ สองหมื่น บาทนะครับ สองหมื่น นี้ก็ไม่เหลือแล้วครับ ผมซื้อมาแรงละพันนะครับ บิวไปอีก เก้าพัน นะครับ เปลี่ยนปลอกเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนลูกปั๊มมาปั๊มหัวฉีดลูกปืนถ่วงตีบ่านะครับ เดินไฟให้ใหม่นะครับ ต้นทุนก็อยู่ที่ เก้าพัน ต้นทุนก็อยู่ที่ทั้งซื้อด้วยทั้งซ่อมด้วยนะครับ ก็อยู่ที่ สองหมื่น บาทพอดีนะครับ แต่ถ้า เอฟ ซี ติดตามมาในช่องรถไถคนจนนะครับ ลดทันทีนะครับ เหลืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงมุ้ยโครงบิ๊กจิ๋วไทเทเนียมหางปีกนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ มาพร้อมกับโคเครื่อง อาร์ ที เก้าสิบ พัทนะครับ สวยๆนะครับ นี่สวยจริงๆนะครับคูโบต้า อาร์ ที เก้าสิบ พัทตาโตนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไปดูด้านนี้ต่อนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงช้างสยามนะครับ ช้างสยามนะครับ แต่ยังไม่ได้ติดสติกเกอร์นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ มาพร้อมกับเครื่องคูโบต้า อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ตัวนี้ฟิตใหม่ผ่าใหม่นะครับ ตัวนี้เสื้อไม่มี เสื้อ <laughs> ไม่ได้ใส่นะครับ ร้อนนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ คูโบต้า อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงช้างเหล็กนะครับ ช้างเหล็กหางปีกนะครับ ตัวนี้สภาพสวยๆนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ โครงราคา ห้าพัน หกพัน นะครับ ยังมีให้เลือกให้ชมอีกเยอะเลยนะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับ ไม่ว่าจะหาตั้งน้ำนะครับ ถ้าตั้งน้ำนะครับ โครงราคา ห้าพัน หกพัน เนี่ยนะครับ ถ้าไม่มีเกียร์ถอยนี่จะลำบากมากเลยนะครับ พอช่างชัยเคยแล้วนะครับ เอาบีบเลี้ยวไปตั้งดึงน้ำนี่จะถอยหลังแต่ละทีก็โหดึงแล้วดึงอีก ดึงแล้วดึงอีกก็ไม่ยอมมานะครับ ตอนนี้ช่างชัยเลยมีเลยนะครับ โครงเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์ว่าง เกียร์ถอยนะครับ เริ่มต้นที่ตัวละ ห้าพัน บาทถึง หกพัน บาทนะครับ โครงสภาพเดิมๆนะครับ ยังมีให้เลือกให้ชมอีกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ตัวนะครับ ไปดูด้านหน้ากันต่อนะครับ <coughs> สัญลักษณ์นะครับ รถไถวางบนล้อเหล็กนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงคอสโมนะครับ โครงคอสโมหางปีกนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นคูโบต้า อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับ เปลี่ยนปลอกเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนลูกนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงคอสโมนะครับ คอสโมหางปีกนะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องคูโบต้า อี ที เก้าสิบห้า นะครับ เครื่องเดิมๆในนิ่มๆนะครับ ตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้เป็นโครงช้างสยามหางโป่งนะครับ ตัวนี้ในนิ่มๆเลยนะครับ ตัวนี้วิ่งดีนะครับ น้ำมันกรุงน้ำมันเกียร์เช็คเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ เก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องคูโบต้า อี ที เก้าห้า นะครับ เครื่องสวยๆเดิมๆนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ หลายๆท่านถามบอกเอ๊ะช่างชัยทำไมมีแต่ แปดศูนย์ เก้าห้า หนึ่งร้อยสิบ เยอะจังนะครับ แต่ผมคิดว่านะครับเวลาการใช้งานนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ ในแต่ในที่ผมว่านะครับ พวกคูโบต้า อี ที เก้าห้า หนึ่งร้อยสิบ แปดสิบ เนี่ยผมว่ามันซ่อมง่ายนะครับ แล้วอะไรมันถูกนะครับ มันซ่อมทั้งตัวอยู่ประมาณอย่าง แปดสิบ เนี่ยซ่อมทั้งตัวโละทั้งตัวประมาณ หกพัน เจ็ดพัน นะครับ อย่าง เก้าห้า นี่ก็อยู่ประมาณ แปดพัน หนึ่งร้อยสิบ ดีโละทั้งตัวก็อยู่ประมาณ เก้าพัน นะครับ แต่ถ้าพวกยันมาโละนี่ครับเป็นหมื่นนะครับ เจอปั๊มวาปั๊มหัวฉีดเข้าไปก็ ห้าพัน กว่าแล้วนะครับพวกตระกูลไดเรกนะครับ แต่ก็ว่าผมคิดว่าตอนนี้น้ำมันท่วมนะครับ หลายๆที่ก็น้ำท่วมบางที่ก็ลดแล้วนะครับ แต่ผมคิดว่าเครื่องราคาถูกๆอย่างเงี้ยเป็นทางเลือกให้สำหรับเกษตรกรนะครับสำหรับคนทุนน้อยงบน้อยนะครับ เออแล้วทั้งชุดเลย สองหมื่นกว่าบาทด้วย สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสามพัน เนี่ย มาดูได้เลยนะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับ มีเกรดเครื่องให้ท่านเลือกอีกมากมายนะครับโครงราคา ห้าพัน หกพัน นะครับ ทางร้านเราก็มีนะครับ มาใส่เครื่องกับ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ มันอยู่ที่ชุดละประมาณ สองหมื่น เองนะครับ ถ้าติดตามในช่องรถไถคนจนนะครับ อย่าลืมมีส่วนลดทันทีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโครงช้างสยามแท็กเตอร์นะครับนะช่างชัยพูดผิดผิดถูกถูกไปแล้วนะครับอ่ะโครงสยามแท็กเตอร์นะครับ ตัวนี้นะครับอยู่ที่ แปดพัน บาทนะครับ หรือจะเป็นในด้านคูโบต้า อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ตัวนี้สวยๆเลยครับ ในนิ่มๆนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงลุ่งเพชรหางปีกนะครับ ตัวนี้สภาพสวยๆนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ เครื่องคูโบต้า อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับ เครื่องเดิมๆในนิ่มๆนะครับ ตัวละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงลิงลมสายฟ้าหางปีกนะครับ โครงลิงลมสายฟ้าหางปีกนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ หลายๆท่านถามผมอีกแล้วอ้าวมีข้อสงสัยอีกแล้วนะครับ ว่าช่างชัยโครงราคา ห้าพัน หกพัน ทำไมมีน้อยจังอะแต่ก่อนมันเยอะกว่านี้นะครับ ช่างชัยบอกว่ามันอยู่หลังอู่นะครับ หลังอู่รอการบิ้วนะครับ บิ้วผ่าใหม่นะครับ อยู่หลังอู่อีกประประมาณ สามสิบ กว่าตัวนะครับ ตัวนี้คือโครงที่ หลังอู่มันเต็มนะครับ เราก็เลยเอาเข้ามาตั้งให้ลูกค้าเลือกนะครับ ตัวละ ห้าพัน หกพัน นะครับ แต่ถ้ายังขายไม่ได้ช่างชัยก็จะทำไปเรื่อยเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ คืออัปเดตให้มันเป็นแบบนี้นะครับ เข้าใจกันนะครับเนาะ โครงเครื่องยังมีให้เลือกให้ชมอีกเยอะนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องคูโบต้า อี ที เก้าห้า นะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ ตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ โครงอยุธยาหางปีกนะครับ โครงอยุธยาหางปีกนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับคานหน้าใหญ่นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องคูโบต้า อี ที เก้าห้า นะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ ในตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ ในนิ่มทุกตัวนะครับ หลานช่างชัยนะครับ ถ้าไม่นิ่มก็คือต้องผ่าใหม่กันละนะครับเนาะ ตัวนี้จะเป็นโครงสยามแท็กเตอร์หางปีกนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ เก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องคูโบต้า อี ที เก้าห้า นะครับสภาพสวยๆเดิมๆนะครับตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงจักรเพชร แอล พี หนึ่งศูนย์สอง หางปีกนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับมาพร้อมกับเครื่องคูโบต้า อาร์ ที หนึ่งร้อย นะครับ มีที่โคนนะฝนตกนะครับเนาะ ในนิ่มๆนะครับสภาพสวยๆนะครับไม่ใช่เครื่องใช้งานนะครับขี้โคลนมันติดนะครับฝนมันตกนะครับรถมันดีดเนี่ยรถอีแตนมันดีดขึ้นมานะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ หรือจะไปด้านรถอีแตนไทยแลนด์นะครับรถสวยๆนะครับกระบะสวยๆนะครับยาวแปดศอกครึ่งนะครับ ยางใหม่สี่เส้นนะครับยังอยู่นะครับตัวนี้ยังอยู่นะครับ สภาพสวยๆนะครับเพลาใหญ่นะครับ คาซีสวยนะครับ ตัวนี้เครื่องอีซูซุนะครับ มีกระจกพวงมาลัยแน่นเลยนะครับยังมีให้ชมอีกเยอะเลยนะครับรถอีแตนนะครับ ท่านใดสนใจนะครับพวงมาลัยแน่นตึกเลยนะครับเครื่องแห้งพึ่งเลยนะครับ เครื่องแน่นเลยพวงมาลัยแน่นนะครับตัวนี้มีกระจกมีหลังคานะครับไม่ต้องกลัวนะครับลุยฝนผ่าฝนได้สบายนะครับที่ปัดน้ำฟุ้งน้ำฝนใช้ได้หมดเลยนะครับ รถอีแตนเกษตรคันนี้นะครับอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สวยๆเลยนะครับยางใหม่สี่เส้นเลยนะครับ คอกเคิกมาตรฐานนะครับ สนอกสนใจนะครับมาดูชมได้เลยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับ คาสีสวยๆเพลาใหญ่ๆนะครับ อ่ะดูคันนี้นะครับ คันนี้เป็นแหนบหกล้อเลยนะครับ อีมุ่นนะครับแหนบหกล้อเพลาใหญ่นะครับคัสซีสวยนะครับ คัสซีสวยจริงๆนะครับกระบงกระบะสวยนะครับ ตัวนี้ยาวแปดศอกครึ่งเหมือนกันนะครับ พวงมาลัย power นะครับ สวยๆเลยนะครับรถอีมุ่นนะครับ พวงมาลัย power นะครับตัวนี้ เครื่องนิสสันบิ๊กเอ็มฝาแดงมันนะครับเครื่อง สองพันห้า นะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับเหมาะสำหรับ ไร่อ้อยนะครับเข้าไร่เข้านาเข้าสวนนะครับลากพันลาก รถปั่นนาได้เลยนะครับ สนอกสนใจนะครับมาดูชมได้เลยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับ ยังมีสินค้าให้เลือกให้ชมอีกมากมายนะครับ วันนี้อัปเดตวันที่สิบเก้ากันยายนนะครับ สัญลักษณ์นะครับไฟแดงนะครับไฟแดงไซงามนะครับไฟแดงไซงามนะครับอยู่ตรงแยก เข้าตลาดเลยนะครับร้านทวีชัยจะตั้งอยู่ขวามือนะครับ สนอกสนใจนะครับมาดูชมได้เลยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับ ติดกับไฟแดงไซงามนะครับยังมีสินค้าให้เลือกให้ชมอีกเยอะเลยนะครับ สายยันมาสายคูโบต้านะครับอย่าลืมนะครับยันมาเข้ามาแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็อัปเดตตั้งนานแล้วนะครับ ก็ประมาณเจ็ดจะเจ็ดโมงแล้วนะครับ วันนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ช่องรถไถคนจนนะครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ